อยู่โคราช วันนี้น้องหญิงจะพักที่โคราชนะเจ้าขา เจอแยกเพกาซัสเข้ามาในซอยเลย เลี้ยวซ้ายตรงวัดเวฬุวราราม ตรงเข้ามาเรื่อยๆ ใครมาไม่ถูก GPS มาได้เลย Feel at Home Place ถึงแล้วถึงแล้วอยู่ฝั่งซ้ายมือ
Wow.
จะบอกว่าที่จอดรถเขากว้างนะ อยู่ด้านซ้ายมือก็มีฟิตเนสด้วยนะเจ้าค่ะใครพักโรงแรมนี้เล่นฟรีจ้า ได้ที่จอดแล้วเดินไปเช็คอิน จะบอกว่าโรงแรมนี้ต้นไม้เขาเยอะมากแต่เขาสะอาดจริง ๆ ราคาที่พักเตียงเนี่ยอยู่ที่
Wow.
440 บาท เตียงคู่อยู่ที่ 490 บาท ไม่มีอาหารเช้านะเจ้าค่ะ มี 2 ชั้น น้องหญิงนอนที่ชั้น 2 เจ้าค่ะ มัดจำกุญแจอยู่ที่ 100 บาท จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว มาเอาของที่รถนี่ไงฟิตเนส น้องหญิงมาพักที่นี่บ่อยเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องสะอาดแค่ไหนไปดูกัน ขึ้นมาแล้วจ้า ที่นี่เขารักษาความสะอาดดีมากนะเจ้าค่ะ สะอาดสะอ้านแม้แต่บันได จะเดินไกลหน่อยเพราะว่าจองช้า เจอแล้วจ้า เปิดกุญแจเสียบคีย์การ์ดมีชั้นวางของ ตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็นทีวี เขาจะเป็นเตียง 5 ฟุตนะ สะอาดค่ะ ห้องน้ำก็ใช้ได้ด้วย น้องหญิงมาพักบ่อยจ้า เขามีระเบียงด้วยนะ มาชมบรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวผ่านมาทางนี้อย่าลืมนะเจ้าค่ะ โรงแรม Feel at Home Place แนะนำเลย